เมื่อก่อนที่อ้วนเนี่ยเพราะกินอาหารทะเล <laughs> บอกเลย จริง ใส่แว่นตายิ่งหล่ออ่ะทีนี้จะพูดรัฐบาลนะครับ ไปเสริมหล่อมาแน่นอนไม่ได้เสริมไม่ได้เสริมครับไม่ได้เสริมจริงไม่ได้เสริมเลยจริง ไม่ได้เสริม <laughs> ได้แถมด้วยไหมคะแถมครับ แถม สวัสดีอาจารย์หายไปนานเลย รัฐบาลงวดนี้นะพูดเลยนะผมจะไปแล้ว3 ทุ่มแล้วงวดนี้เลขกำลังวันมี2มี4มี8นะครับส่วนเลขที่มาเด่นมา1ตัวนะครับมาทุกงวดงวดที่แล้วเด่นล่างไม่ผ่านนะครับงวดนี้ นี่ อันนี้คือให้ดูงวดที่แล้วนะผมจะไปแล้วนะผมปวดตา อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับอันนี้คืองวดนี้นะครับมาแน่นอน1ตัวนะครับ2 6 4แล้วก็0นะครับงวดนี้หวยเลขออกวันอังคารออกวันพระด้วยนะครับออกวันพระด้วยนะแม่ออกวันพระด้วยเพราะฉะนั้น4ตัวนี้แหละมาแน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าจะมาตัวไหน2 6 4 0อันนี้งวดที่แล้วเข้า1นะครับออก1 1ล่างงวดที่แล้วเด่นล่างไม่ผ่านนะครับงวดนี้2 4 6 0นะครับเอาไปวิเคราะห์พิจารณาใน4ตัวนี้ผมจะเอามาจับ2ตัวนะครับงวดนี้หวยออกวันพระ0จะมาอีกหรือเปล่านะครับโอเคนะครับใครที่ อยากได้ธูปนะทอทง7ใครอยากได้ครีม1แถม1คอควาย1 2กระปุก249 บาทได้2กระปุกนะครับวันนี้4กระปุก399 บาท2แถม2แถม2นะครับ399 บาทคอควาย2 6กระปุกวันนี้650 บาทจะได้ไปทั้งหมด ไอ้3กระปุกวันนี้จะได้ทั้งหมด6กระปุกในราคา650 บาทคอควาย3โอเคผมจะไปแล้วนะครับปวดตา ผม มัน ภาพตามันยังไงไม่รู้ โอเคนะขอให้โชคดีนะผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ